สอง พละวรรค หมวดว่าด้วยพละ หนึ่ง อนนุสุตตสูตร ว่าด้วยธรรมที่ไม่เคยสดับมาก่อน พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราได้บรรลุถึงบารมีอันเป็นที่สุดด้วยปัญญาอันยิ่งในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยสดับมาก่อน จึงปฏิญญาได้กำลังของตถาคตห้าประการนี้ ที่ตถาคตมีแล้วเป็นเหตุให้ปฏิญญาฐานะที่องอาจ บรรเลอสีหนาฏประกาศพรหมจักรในบริษัท กำลังของตถาคตห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง ศรัทธาพละกำลังคือศรัทธา สอง หิริพละกำลังคือหิริ สาม โอตตัปปะพละกำลังคือโอตตัปปะ สี่ วิริยะพละกำลังคือวิริยะ ห้า ปัญญาพละกำลังคือปัญญา ภิกษุทั้งหลายกำลังของตถาคตห้าประการนี้แล ที่ตถาคตมีแล้วเป็นเหตุให้ปฏิญญาฐานะที่องอาจบรรเลอสีหนาฏประกาศพรหมจักรในบริษัท อนนุสุตตสูตรที่หนึ่งจบ สอง กูตสูตร ว่าด้วยธรรมที่เป็นยอดเหมือนยอดเรือน ภิกษุทั้งหลาย เสขพละห้าประการนี้ เสขพละห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง ศรัทธาพละ สอง หิริพละ สาม โอตตัปปะพละ สี่ วิริยะพละ ห้า ปัญญาพละ ภิกษุทั้งหลาย เสขพละห้าประการนี้แล พละที่เป็นเลิศเป็นที่รวมเป็นศูนย์รวมแห่งเสขพละห้าประการนี้คือปัญญาพละ ภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่เป็นเลิศเป็นที่รวมเป็นศูนย์รวมแห่งเรือนยอดคือยอดเรือนแม้ฉันใด พละที่เป็นเลิศเป็นที่รวมเป็นศูนย์รวมแห่งเสขพละห้าประการนี้คือปัญญาพละฉันนั้นเหมือนกันแล เพราะเหตุนั้นแลเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาพละหิริพละโอตตัปปะพละวิริยะพละปัญญาพละอันเป็นเสขพละ ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้แล กูตสูตรที่สองจบ สาม สังขิตตสูตร ว่าด้วยพละโดยย่อ ภิกษุทั้งหลายพละห้าประการนี้ พละห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง ศรัทธาพละ สอง วิริยะพละ สาม สติพละกำลังคือสติ สี่ สมาธิพละกำลังคือสมาธิ ห้า ปัญญาพละ ภิกษุทั้งหลายพละห้าประการนี้แล สังขิตตสูตรที่สามจบ สี่ วิทตสูตร ว่าด้วยพละโดยพิสดาร ภิกษุทั้งหลายพละห้าประการนี้ พละห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง ศรัทธาพละ สอง วิริยะพละ สาม สติพละ สี่ สมาธิพละ ห้า ปัญญาพละ ศรัทธาพละเป็นอย่างไร คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศรัทธา คือเชื่อปัญญาเครื่องตรัสรู้ของตถาคตว่า แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบเพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะเสด็จไปดีรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระผู้มีพระภาค นี้เรียกว่าศรัทธาพละ วิริยะพละเป็นอย่างไร คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรมเพื่อให้กุศลธรรมเกิดขึ้น มีความเข้มแข็งมีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดทุระในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ นี้เรียกว่าวิริยะพละ สติพละเป็นอย่างไร คืออริยสาวกใน สติพละเป็นอย่างไร คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีสติ คือประกอบด้วยสติปัญญาเป็นเครื่องรักษาตนอย่างยิ่ง ระลึกถึงสิ่งที่ทำคำที่พูดแม้นานได้ นี้เรียกว่าสติพละ สมาธิพละเป็นอย่างไร คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานที่มีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ เพราะวิตกวิจารสงบระงับไป บรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสในภายใน มีภาวะที่จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร มีแต่ปิติและสุขเกิดจากสมาธิอยู่ เพราะปิติจางคลายไปเป็นผู้มีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุตติยฌานที่พระอริยะทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุข เพราะละสุขและทุกข์ได้เพราะโสมนัสโทมนัสดับไปก่อนแล้ว บรรลุจตุตถฌานที่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ นี้เรียกว่าสมาธิพละ ปัญญาพละเป็นอย่างไร คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีปัญญาคือประกอบด้วยปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเห็นทั้งความเกิดและความดับอันเป็นอริยะ ชำแรกกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ นี้เรียกว่าปัญญาพละ ภิกษุทั้งหลายพละห้าประการนี้แล วิทัตสูตรที่สี่จบ ห้า ทัฏฐัพพสูตร ว่าด้วยธรรมที่พึงเห็น ภิกษุทั้งหลาย พละห้าประการนี้ พละห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง ศรัทธาพละ สอง วิริยะพละ สาม สติพละ สี่ สมาธิพละ ห้า ปัญญาพละ ภิกษุทั้งหลาย พึงเห็นศรัทธาพละได้ที่ไหน พึงเห็นได้ในโสตาปฏิยังคะ พึงเห็นศรัทธาพละได้ที่นี้ พึงเห็นวิริยะพละได้ที่ไหน พึงเห็นได้ในสัมมัปปธานสี่ พึงเห็นวิริยะพละได้ที่นี้ พึงเห็นสติพละได้ที่ไหน พึงเห็นได้ในสติปัฏฐานสี่ พึงเห็นสติพละได้ที่นี้ พึงเห็นสมาธิพละได้ที่ไหน พึงเห็นได้ในฌานสี่ พึงเห็นสมาธิพละได้ที่นี้ พึงเห็นปัญญาพละได้ที่ไหน พึงเห็นได้ในอริยสัจสี่ พึงเห็นปัญญาพละได้ที่นี้ ภิกษุทั้งหลาย พละห้าประการนี้แล ทัฏฐัพพสูตรที่ห้าจบ หก ปุณกูตสูตร ว่าด้วยกำลังที่เป็นยอด ภิกษุทั้งหลาย พละห้าประการนี้ พละห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง ศรัทธาพละ สอง วิริยะพละ สาม สติพละ สี่ สมาธิพละ ห้า ปัญญาพละ ภิกษุทั้งหลาย พละห้าประการนี้แล พละที่เป็นเลิศเป็นที่รวมเป็นศูนย์รวมแห่งพละห้าประการนี้คือปัญญาพละ ภิกษุทั้งหลายสิ่งที่เป็นเลิศเป็นที่รวมเป็นศูนย์รวมแห่งเรือนยอดคือยอดเรือนแม้ฉันใด พละที่เป็นเลิศเป็นที่รวมเป็นศูนย์รวมแห่งเสขพละห้าประการนี้คือปัญญาพละฉันนั้นเหมือนกันแล ปุณกูตสูตรที่สองจบ เจ็ด ปฐมมหิตสูตร ว่าด้วยภิกษุผู้ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลสูตรที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการชื่อว่าปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลตน ไม่ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลผู้อื่น ธรรมห้าประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง ตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลแต่ไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยศีล สอง ตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสมาธิแต่ไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยสมาธิ สาม ตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาแต่ไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยปัญญา สี่ ตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติ แต่ไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติ ห้า ตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะ ความรู้ความเห็นในวิมุตติ แต่ไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลตน ไม่ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลผู้อื่น ปฐมมหิตสูตรที่เจ็ดจบ แปด ทุติยหิตสูตร ว่าด้วยภิกษุผู้ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลสูตรที่สอง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการ ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลผู้อื่น ไม่ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลตน ธรรมห้าประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง ตนเองไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล แต่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยศีล สอง ตนเองไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสมาธิ แต่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยสมาธิ สาม ตนเองไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา แต่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยปัญญา สี่ ตนเองไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติ แต่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติ ห้า ตนเองไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะ แต่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลผู้อื่น ไม่ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลตน ทุติยหิตสูตรที่แปดจบ เก้า ตติยหิตสูตร ว่าด้วยภิกษุผู้ไม่ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูล สูตรที่สาม ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการ ชื่อว่าไม่ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลตน ไม่ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลผู้อื่น ธรรมห้าประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง ตนเองเป็นผู้ไม่ถึงพร้อมด้วยศีล และไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยศีล สอง ตนเองไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสมาธิ และไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยสมาธิ สาม ตนเองไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา และไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยปัญญา สี่ ตนเองไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติ และไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติ ห้า ตนเองไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะ และไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล ชื่อว่าไม่ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลตน ไม่ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลผู้อื่น ตติยหิตสูตรที่เก้าจบ สิบ จตุถหิตสูตร ว่าด้วยภิกษุผู้ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลสูตรที่สี่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการชื่อว่าปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลตน และปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลผู้อื่น ธรรมห้าประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง ตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล และชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยศีล สอง ตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสมาธิ และชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยสมาธิ สาม ตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา และชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยปัญญา สี่ ตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติ และชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติ ห้า ตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะ และชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลตน และปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลผู้อื่น จตุถหิตสูตรที่สิบจบ พละวรรคที่สองจบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง อนนุสุตตสูตร สอง กูตสูตร สาม สังขิตตสูตร สี่ วิทัตสูตร ห้า ทัฏฐพสูตร หก ปุณกูตสูตร เจ็ด ปฐมหิตสูตร แปด ทุติยหิตสูตร เก้า ตติยหิตสูตร สิบ จตุถหิตสูตร